ถามอาจารย์ก่อนนะฮะก่อนจะไปเรื่องโพลที่เผยแพร่กันเมื่อวานนะฮะ
ครับผม
ระหว่างการตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องนะฮะสถานบันเทิงเนี่ยนะครบวงจรที่ว่าน่ะ ตอนนั้นอาจารย์ไปมีส่วนร่วมกับเขาด้วยใช่ไหมเขาให้มีการทำโพลแล้วเอาผลโพลไปเสนอในกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่โพลผมครับ
อ๋อ
คืองี้ตอนรัฐบาลชุดเก่านะ
ครับ
ผมเข้าไปชี้แจงเรื่องโพลครั้งหนึ่งโพลสถานบันเทิงนานแล้วตอนรัฐบาลชุดเก่านะครับจากนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยคล้ายๆกับว่าโอเคให้ผมเข้าไปร่วมเป็นอนุกรรมาธิการแต่ว่าผมไม่เคยไปประชุมเลยเพราะไม่มีเวลาเลย นะครับแล้วก็โพลเนี่ยเขาให้อีกสถาบันหนึ่งเป็นคนทำ
ครับ
อื
อ๋อ
ม
อ๋ออ๋อ
นะครับผมก็ไม่เข้าไปยุ่งคือ
ไม่ใช่นิด้าโพล
นะฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือผม
ต้องถามอาจารย์ชัดๆเขาบอกอาจารย์สุวิชาไปนำเสนอนิด้าโพลในนั้นผมก็เอ๊ะเดี๋ยวต้องถามอาจารย์ก่อนนะ
แต่นิด้าโพลเนี่ยออกมาว่าไม่เห็นด้วยไง
คือ
เออ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นออกมาเห็นด้วยเขาถึงให้เชิญไปชี้แจงในกรรมาธิการ
อ๋อเหรอ
พอชี้แจงเสร็จ
นะตอนนั้นสัดส่วนเยอะไหมฮะไม่เห็นด้วยเยอะไหมอาจารย์
แล้ว
ก็50 กว่าเปอร์เซ็นต์
ผมจำไม่ได้แล้วไม่ก็คือไม่เห็นด้วยก็พอประมาณแหละนะตอนนั้นนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วก็เสร็จแล้วตอนในที่ประชุมกรรมาธิการเขาก็ถามผมเรื่องวิธีทำโพลผลโพลบ้าบ้าบ้าเรื่องอะไรเสร็จแล้วเขาก็เลยถามความเห็นส่วนตัวผมว่าผมเห็นด้วยไหมกับการตั้ง
เออ
คาสิโนผมก็เลยบอกไปว่าตรงๆเลยว่าผมว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรถ้าเราจะตั้งแต่เราต้องควบคุมให้ดี
อ๋อ
เขาก็เห็นว่าโอเคแนวทัศนคติของผมเนี่ย ไม่ได้เป็นลบต่อตัวคาสิโนเท่าไหร่เพราะว่าตอนอยู่ออสเตรเลียผมก็ไปทำไมจะไม่ไปแต่ผมไปสนุกเฮฮาปาร์ตี้เฉยๆ นะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็เลยแต่งรู้สึกแต่งตั้งผมมาเป็นอนุกรรมาธิการพิจารณา
เออ เออ ครับ
อะไรพวกนี้นักศึกษาแต่ว่าผมไม่เคยเข้าประชุมเลยเพราะไม่มีเวลาเลยแต่ว่าอนุกรรมการชุดนี้ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเขาก็ศึกษากันเสร็จแล้วเพราะว่าเขาให้อีกสถาบันหนึ่งผมจะไม่ได้สถาบันไหนนะเป็นคนทำโพลให้แล้วก็จบกันไป
อ๋อครับนะฮะอ่ะถามไว้ก่อนนะฮะเพื่อความกระจ่างเพราะว่ามีเสียงลือบอกโอ้ยนิด้าโพลเอาด้วยหนุนด้วยนะฮะอืมอืม
นะครับนี่คือความจริง ไม่ คือตัวโพลเนี่ยมันออกมายังไงก็ เป็นอีกแบบหนึ่งนะซึ่งตอนนั้นผมจำตัวเลขไม่ได้จริงๆแต่ว่าตัวเลขตอนนั้นรู้สึกมันปีตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นปีไหนนะรัฐบาลชุดที่แล้วนะก็คือก่อนปี66ฮะ
อืมอืม
ครับ อ่าใช่ฮะ
นะครับนะแล้วก็ผล
กรรมาธิการวิสามัญชุดนี้มีประธานก็คือคุณจุลพันธ์
แล้วก็เขา อันนี้ถ้าชุดปัจจุบันไม่ใช่ อันนั้นชุดเก่าชุดสมัยคุณนี่เป็นประธานคุณเนี่ยรองประธานสภาชื่ออะไรนะ
อ๋อ
คนเชียงรายอ่ะ
อ๋อ
เชื้อเมืองพานนามสกุลอ่ะ
คุณ คุณพิเชษฐ์เหรอ
คุณพิเชษเป็นประธาน
อ๋อครับครับอืมอืม
ชุดเก่าแล้ว ละ
อ่า นะครับเอ๊ะทีนี้นะความเห็นเนี่ยมันเริ่มนะหลากหลายนะฮะและมันเริ่มกว้างขวางนะ หนุนก็มีนะฮะแง่มุมต่างๆนานาต้านขานก็เยอะนะฮะแล้วหนุนแต่เต็มไปด้วยคำถามว่าคุณจะควบคุมคุณจะจัดการคุณจะบริหารคุณจะโปร่งใสได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันจะนำไปสู่การหาข้อสรุปไม่ได้แล้วทางออกหนึ่งที่มันน่าจะ นำไปสู่การหาข้อสรุปได้ก็คือการทำประชามตินี่อาจารย์มองยังไงเรื่องนี้
เดี๋ยวรอวันอาทิตย์หน้าครับ
แสดงว่านิด้าโพลจะทำโพลเรื่องนี้
จะไปทำโอ
รออาทิตย์หน้าครับรออาทิตย์หน้า
อ๋อ
อืม
อืมอืม
นะ หมายถึงถามประชาชนใช่ไหมว่าจะทำประชามติดีไหมเรื่องนี้หรือถามเลยว่าเอาไม่เอา
เอางี้เอาสั้นๆนะผมไม่บอกว่าถามอะไรบ้างถามเรื่องคาสิโนจบนะครับ
อ่า
อืม
อ๋อถามเรื่องเดียว นะเอาให้มันชัดๆไปเลย
อืม
อ่า
นะครับก็บอกกันตรงๆเลยว่าเรากำลังทำเรื่องนี้อยู่
เออโอ้โหนะฮะเดี๋ยววันอาทิตย์หน้านะที่จะถึงนี้เดี๋ยวโอ้โหต้องฟังเลย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ย
นะครับ
จะทำตั้งแต่ เขามีมติครม.มาแล้ว แต่ผมเห็นว่าสังคมเนี่ยยังไม่ได้รับข้อมูลสองฝั่ง
อ่าใช่ครับ อืมอืม
ผมก็รอสักวิ่งก่อนให้สังคมให้ประชาชนไทยเนี่ย รับข้อมูลจากทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต้านก่อนแล้วจะได้เอาไปวิเคราะห์ไปสังเคราะห์ได้แล้วค่อย
อืม
ตอบคำถามผมว่าจะเอายังไง
อืมอืมอืม
อืม เอาจริงๆอาจิ
มันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะไอ้ความคิดนิดนึงครับ
อ่ะ จริงๆอาจารย์ว่าที่สุดแล้วจะดันต่อไหวไหมผมดูกระแสแล้ว
ผมว่าไปได้ คือถ้าเขาจะดันไปได้อยู่แล้วถ้าเขาอยากจะดันเพราะอำนาจรัฐอยู่ในมือ
ยากนะ อ่า
อืมอืมอืมเนอะมันเข้าสภาได้มันถูกพิจารณาในสภาแน่แหละ
ไม่แต่มันก็จะเหมือนหลายๆเรื่องอ่ะเหมือน
ถูกไหม
MOU เรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ที่สุดแล้วมัน ก็ดันต่อลำบากกระแสต้านมันเยอะอะ
ก็ผมว่านะคือผมไปดูรายละเอียดนะ รายละเอียดบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการแก้ไขนะครับเพราะเนื่องจากว่าการที่เขาบอกว่า
ครับ อืม
เช่นค่าเข้าคนไทยเนี่ย 5,000 เนี่ยผมว่ามันถูกไป
อืม
ถ้าเราต้องไม่ต้องการให้คนไทย คนจนๆเข้ามันต้องใส่ตัวเลขให้สูงกว่านี้อีกหน่อยนึง
อืม
อืมเอาแต่บางคนก็บอก 5,000นี่ก็แพงนะโอ้ยังไม่ทัน
5,000
เออ
เล่นเลยเสียตั้ง 5,000แล้วใครจะเข้าวะ
ไม่แพงเลยถูกจะตาย
เออ
ควรจะใส่ให้สูงกว่านี้อีกหน่อยนะครับอันที่หนึ่งสอง นอกจากการเก็บค่าใบอนุญาตแล้วต้องเก็บเปอร์เซ็นต์จากรายได้ด้วยครับ
โอ้
อืม
โอ้โอ้นะ
ในถ้าผมจำไม่ผิด
เพราะว่ามันนะฮะ24 ชั่วโมงนะไอ้แค่ใบอนุญาตไม่พอมันต้องมีรายได้ด้วย
ใช่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
นะ ต่อเดือนได้เท่าไหร่เนี่ยมันต้องเข้ารัฐด้วยนะอืมอืมอืม
ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่ารู้สึกว่าที่มาเก๊าเขาเก็บเขาน่าจะเขาเก็บค่าไอ้นี่ด้วยอ่ะส่วนแบ่งจากรายได้เยอะมากเลยเพราะว่าคนมาเก๊าเนี่ยมีสวัสดิการดีมากเพราะเอาตรงนี้แหละไปดูแลคนทั้งมาเก๊า
อืม อ๋อ
อืม
เออเออเออ เอออันนี้
อืมอืม
นะครับเดี๋ยวคงต้องดูร่างสุดท้ายอ่ะนะฮะเพราะมันอยู่ระหว่างการปรับปรุงเสนอแนะโดยกฤษฎีกาก็ไม่แน่นะฮะว่าทางกระทรวงการคลังก็จะเปลี่ยนหรือเปล่า
แต่ถ้าว่าจริงเนี่ยถ้าเราดูตัวร่างเนี่ยเขาก็เจตนาที่จะให้เป็นแบงค์เช็คสำหรับไอ้คณะกรรมการนโยบายอะเพื่อที่จะไปกำหนดอะไรต่างๆที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยจะมีกี่แห่งที่ไหนยังไงอะไรรายละเอียดทั้งหมดนะรวม
เออ อืม
คือถ้าเขาไม่ชัดเจน
ถึงจะประมูลไม่ประมูลเนี่ย
ครับผม ถ้าเขาไม่ชัดเจนตั้งแต่ก่อนที่จะ มีกรรมการนโยบายเนาะ ผมว่าการผ่านสภาหรือการถูกโจมตีจะเยอะมากมันต้องชัดเจนตั้งแต่ก่อนมีเลย ใส่ให้มันไปให้ชัดๆเลยว่ามีอะไรบ้างแล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลัง
อืม
เพราะว่าบางประเด็นเนี่ยหลายคนตั้งข้อคำถามเยอะแยะไปหมดเลยเขาจะต้องให้ชัดเจนเรื่องนี้ก่อนนะครับอาจจะต้องตั้งกรรมาธิการหรือตั้งทีมศึกษามาสักชุดหนึ่งที่ว่าจะต้องมีเกณฑ์อะไรบ้าง
อืม
นะครับไม่ใช่ศึกษาแค่ในเชิงของรายได้อย่างเดียวต้องศึกษาว่าต้องมีเกณฑ์อะไรบ้างอะไรยังไงนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ค่อยเอาเข้าสภา
อืม
เพื่อให้ชัดเจนว่าไม่มีช่องโหว่ แต่ถ้าจะรอบอกให้ทุกอย่างให้เป็นหน้าที่ของกรรมการนโยบายเป็นผู้ กำหนดโอ้โหงานนี้โดนหนักเลยเพราะทุกคนจะจ้องไปทันทีว่าแสดงว่าเตรียมตัวจะสอดไส้ในอะไรหรือเปล่า
อืม
อืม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 
นะครับ
เพราะมันมีกฎหมายประกอบมันมีกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องอีกนี่นะมะแต่ประมาณสัก 23 24ฉบับเนี่ยอาจารย์
ใช่ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ แต่มันมีโพลอันนึงนะไม่รู้ว่าพี่โก้จำได้ไหม ที่ตอนคุณทักษิณไปพูด ปีที่แล้วอะจำได้ไหมไปพูดที่เนชั่นน่ะ
อ๋ออ่าอ่า
แล้วพูดเรื่องนโยบายเนี้ยแล้วผมก็เลยไปทำโพลว่าคนสนใจเอาหรือเปล่าจำได้ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
อืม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 
จำได้ไหม แล้วเสร็จแล้วผมก็เลยไปทำโพลเดี๋ยวจะเปิดผลโพลให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
รู้สึกจะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ละไม่เอา
โพลเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมเปิดนิดนึง
ครับ
ผมก็ไปถามนะทีละเรื่องนะตั้งแต่แนวคิดเรื่องเงิน10,000 บาทเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องซื้อที่นะ
อ่า เรื่องบ้านเพื่อคนไทยนะนุนนะถูกไหม
Entertainment เนี่ยนะ คนเห็นด้วยมากกับค่อนข้างเห็นด้วยรวมแล้ว23 16ประมาณ 37% คนไม่เห็นด้วยเลย44ไม่ค่อยเห็นด้วยอีก16รวมแล้วก็เป็น50ประมาณ 61%
โอ้โห
อืมไม่เห็นด้วย
นะครับอันนี้คือ entertainment 60% ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็คือไม่เห็นด้วยรวมแล้วแต่พอไปพูดถึงเรื่อง เอาพนันออนไลน์มาไว้บนโต๊ะเนี่ยโผมันพลิก
โอ
คนเห็น้ด้วยมากกับค่อนข้างเห็นด้วยรวมแล้วนี่มัน 56%
อ๋อนะฮะเอาพนันออนไลน์ถูกกฎหมายแต่ไม่เอา คาสิโน
คาสิโน
โอ้
เออซึ่งก็แปลกนะพนัน
อันนี้
เออ
ก็น่าใจ
ออนไลน์นี่ น่ากลัวกว่าอีก
อืม
ผมว่าผมมองงี้นะผมมองว่าคน ประชาชนจำนวนเยอะเลยนะ ในปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นใหม่นะผมว่าเขา
อืม
เขา ว่าเคยมีประสบการณ์กับพนันออนไลน์
ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างนี้นะพอเขามีประสบการณ์กับพนันออนไลน์เขาก็เลยอยากจะอาจจะอยากได้
อืมอืม
ในขณะที่ไอ้ตัวคาสิโนเนี่ยมันเข้าถึงยาก
อืม
นึกออกไหมมันเข้าถึงยากเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรนะ มีเงินมีทองเข้าแล้วบางทีแบบนั้นมันหลายอย่างอ่ะมันเข้าถึงยากในขณะที่ไอ้ตัวพนันออนไลน์มันเข้าถึงง่ายมากกว่า นะครับ
อืม
พอเข้าถึงง่ายมากกว่าเขาก็เลยอาจจะอยากได้ไอ้ตัว พนันออนไลน์แทน นะครับนะอันนี้ก็เท่าที่ไปศึกษาผมคาดคะเนเอาว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผม ดูไอ้ตัว cross tab นิดนึง
มันเป็นลักษณะของการยอมจำนนด้วยเพราะมันปราบไม่ได้อะใช่ไหมอาจารย์มีมุมนั้นด้วยใช่ไหม
อันนี้ ผมมีตัวเลขให้ดู
ครับ
กลุ่มคนที่เห็นด้วยกับเอาพนันออนไลน์ ส่วนใหญ่คือคน 18 ถึง 45 ครับ
อืม
โอ้โอ้โอ้
เพราะคนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่วันๆอยู่กับหน้าจอสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ่า
เนี่ยคุณภาคพงษ์อ่ะอยู่กับหน้าจอสี่เหลี่ยมเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับนะแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าจำนวนหนึ่งมีประสบการณ์กับพนันออนไลน์ แล้วก็คงอยากจะเล่นแบบให้มันถูกกฎหมายสักที
อืม นะไม่หลบหลบซ่อนๆแล้วเปิดเผยเลย
ฉะนั้นพอพูดถึงตรงพนันออนไลน์ปั๊บไม่แปลกใจ พอผมเห็นว่า 18 ถึง 45 หนุนผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคะแนนหนุนมาถึงเยอะเหลือเกิน แต่พอเราไปดูคาสิโนนะผมเปิดดูคาสิโนให้
อืม
นะครับ คาสิโนพอไปดูคาสิโนเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ย สูงสุดเลยนะก็คือส่วนใหญ่ก็คือไม่เห็นด้วยเลย นะครับนะ
ครับ
ไม่มีใครเห็นด้วยไม่มีกลุ่มไหนเลยมั้งที่เห็นด้วยเกิน 50% ไม่มีเลยครับ ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย
อืม
ไม่เห็นด้วยมากๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยิ่งอายุมากยิ่งไม่เห็นด้วยเอางี้กัน กราฟมันจะ curve ขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งอายุมากยิ่งไม่เห็นด้วย
อืมอืม
อืมนะอันนี้
อืม
ฉะนั้นผม
สถานการณ์เมื่อปีที่แล้วนะซึ่งรัฐบาลก็ปากเปียกปากแฉะบอกว่าเอ้ยไม่ได้ทำคาสิโน นะทำ entertainment แต่คาสิโนมันแค่เป็นสัดส่วนจี๊ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคนยังไม่เชื่อเลยเนาะ ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ก็ 10% นะครับก็ 10% คาสิโนครับไม่รู้ขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ 10% 5% นะ
เออนั่นน่ะสิอืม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 
ผมว่าทางที่ดีนะ ประกาศมาให้ชัดเลยดีกว่าว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างให้มันจะเลยคือผมเนี่ยไม่ต่อต้านอยู่แล้วเอาความเป็นจริงนะด้วยความ จริงใจเลยผมไม่เคยต่อต้านอยู่แล้วเพราะผมเห็นว่า เราควรจะมีได้ตั้งนานแล้ว นะครับนะเพราะว่ามันเป็นหนทางแห่งการอะไรเป็นเรื่องของการ
อืม
ดึงดูดนักท่องเที่ยวสารพัดหลายรูปแบบเพียงแต่ว่าเราต้องมีวิธีการป้องกันให้ดี ควบคุมให้ดี
อืมอืม
นะครับให้มีสัก 4-5 แห่งอะไรก็แล้วแต่ตามสบายเลยแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการไปตั้งในเมืองใหญ่ ผมเห็นด้วยกับ
อืม
อืม
การตั้งในเมืองที่เป็นเมืองที่แบบจนๆไปเลยอ่ะเช่นไปตั้งศรีสะเกษไปตั้งบึงกาฬ
ถ้ามันเจริญอยู่แล้วจะไปมีทำไมอย่างนั้นใช่ไหม
เออ
จะไปตั้งทำไมภูเก็ตเชียงใหม่ หาดใหญ่กรุงเทพไปตั้งทำไม
อืม
นู่นไปตั้งจังหวัดที่แบบรายได้น้อยๆบึงกาฬอย่างเงี้ย
คนมันเข้าไม่ถึงอาจารย์เดี๋ยวรายได้มันไม่เข้าเป้าสินักลงทุนเขาไม่มา
มีแหมไอทีข้ามโขงไปฝั่งนู้นยังข้ามกันไปได้เลย
<laughs> นะเออยิ่งลำบากยิ่งอยากไปนะประมาณนั้น
นะครับผมว่าเลือกที่ตั้งใหม่อย่าไปตั้งเลยในเมือง
อืม โอ้โห
มันไม่ได้ไม่ได้เขาล็อกที่ล็อกอะไรกันไปหมดแล้วแล้วทุนบอกโอ้โหให้ไปไกลไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ อืม
อืม
โถย พี่โก้ คาสิโนแห่งแรกในลาสเวกัสเนี่ย นะไอ้นายทุนที่อยู่ในไอ้เหล่ามาเฟียในนิวยอร์กอ่ะด่ากันแหลกลานเลยว่า จะเจ๊งแน่นอนแล้วทุกวันนี้เป็นไงล่ะ ไอ้ตึกแรกกลางทะเลทรายอ่ะ
อืม อืม
ทุกวันนี้ทะเลทรายไม่มีแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยกลายนะกลายตัวทะเลทรายมันกลายเป็นนั่นไปหมดแล้วกลายเป็นบ่อนไปหมดแล้ว
เออไม่มีทะเลทรายเลยถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่าลองคิดให้ดีมันคือการกระจายรายได้อย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วลองกระจายไปเมืองรองบ้างทำไมต้องกระจุกอยู่ในเมืองหลัก นะ
อืม อืมอืมอืม
คือผมไม่ค้านเอาเงี้ยเอาสั้นๆผมไม่ค้านเรื่องคาสิโนอ่ะแต่ว่าผลโพลเป็นไงนั่นอีกเรื่องนะครับ
อืม ครับผม
แต่ต้องชัดนะต้องชัดในหลายๆมิติ
แต่ต้องชัดแต่สำหรับผมแล้วต้องชัดก่อนลงมือทำก่อนลงมือออกกฎหมายที่แท้จริงออกมาต้องชัด ต้องชัดกว่านี้เยอะเลยอ่ะแค่นี้ถือว่าไม่ชัดอ่ะ
ครับ นะครับอ่ะอันเนี้ยก็นะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอดใจรอเลยนะฮะเดี๋ยวนิด้าโพลจะมา
นี่ผมเปิดเผยความลับนะเนี่ย
ว่าด้วยเรื่องนี้นะฮะทีนี้ถึงโพลเมื่อวานนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็เหลืออีกประมาณสัก2สัปดาห์จะหย่อนบัตรเนี่ยนะเรื่องการเลือกตั้งอบจทั่วประเทศเนี่ยแล้วก็มี47จังหวัดใช่ไหมอาจารย์ที่มีนายกอบจเนี่ยนะฮะ
ครับ
คราวที่แล้วนี่ผมจำได้ว่าอาจารย์เผยแพร่โพลเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยนะครับแล้วคุยกันตอนท้ายนะบอกว่าเอ๊ะถ้าทางงานนี้น่าจะไป ขึ้นไปหาเสียงรอบสองแล้วก็เป็นไปอย่างที่ว่าจริงๆนะครับทีนี้ล่าสุดนี่มีการพูดถึงเรื่องนายกอบจที่สงขลาถูกไหมภาคใต้
ใช่ครับคะแนนแบบนี้ต้องหาถึงรอบสองครับ ครับจากนั้นผมก็ลงมาดูสงขลาบ้างเพราะได้ข่าวมาวงในว่า มีการวางแผนเตรียมจะทุบ ประชาธิปัตย์
อ๋อ
ก็เลยต้องขอดูคะแนนนิดนึงว่าคะแนนเนี่ยทุบไหวไหม ผลออกมาก็ถือว่า
อืม
ในกลุ่มของผู้สมัครคุณสุพิษนะที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับหนุนอยู่เนี่ย ก็มีคะแนนนำก็จริง แต่มีถึง 25% ซึ่งติดกันเลยนะ26กับ25เนี่ยนะ บอกว่ายังไม่ตัดสินใจ
ครับ
แล้วในไม่ตัดสินใจนะครับใน
อ๋อ
25% ไม่ตัดสินใจเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะ คุณณัฐพงศ์ครึ่งหนึ่งของ 25% คือประมาณ 13% อยู่ในหาดใหญ่
โอ
อื้ม
เออ
ฉะนั้น
อาจารย์จะบอกว่านี่คือตัวแปร
ทุกฝ่ายเนี่ยต้องมุ่งหาดใหญ่
อืม
ถ้ามีผู้สมัครทุกคนฟังอยู่นะในสงขลานะ มุ่งหาดใหญ่ครับคะแนนอยู่ที่หาดใหญ่
อืมอืมอืม
เพราะหาดใหญ่ประชากรสูงสุด มีคน 28%
แต่จริง แต่จริงๆดูแล้วมันก็บี้กันสามคนนะเนาะ
ไม่ตัดสินใจ ใช่ครับแต่ว่าคืองี้ผมดูคะแนนแล้วนะคะแนนคุณนิรันดร์กับคุณประสงค์เนี่ย
สองอืม
ถ้า 25% มันกระจายมาเท่าๆกันเนี่ยยังไงก็ตามไม่ทันคุณสุพิษ
อืม
แต่ถ้ามันเทไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มีสิทธิ์แซงคุณสุพิษ
อืม
อืม
อืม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 
นะครับแต่ถ้ามันกระจาย
นะ นะ
สุพิษยิ้มอ่ะ คุณสุพิษยิ้มอ่ะ
อืม
เอาแล้วหาดใหญ่ส่วนใหญ่เขาไปทางไหนอ่ะ
นะครับ
อ่านะเขาไปประชาธิปัตย์ปัจจุบันหรือศิษย์เก่าประชาธิปัตย์หรือพรรคสีน้ำเงิน
ไม่ทราบเหมือนกัน หาดใหญ่เนี่ยคะแนนมันผันแปรมาก นะครับผมไปดูคะแนนแล้วตอนนี้คะแนนมันกระจายไปทุกๆคนนะ
อืม
กระจายไปคุณนิรันดร์กระจายไปคุณประสงค์กระจายไปคุณสุพิษเยอะหน่อย
อืม
มันกระจายไปอ่ะ แต่มีอยู่สูงสุดเลย 28% บอกว่าไม่ตัดสินใจ นะครับในหาดใหญ่ที่ 28% เนี่ย ผมก็เลยเอายอดตรงนี้ทั้งหมดทั้งรวมเลยที่คนไม่สนใจเนี่ยมานั่งคำนวณใหม่ว่า ใน 25% เนี่ยมีหาดใหญ่กี่เปอร์เซ็นต์ก็คนพบว่ามีหาดใหญ่อยู่ประมาณ 13%
อืม
ที่ไม่สนใจ นอกนั้นที่ไม่สนใจเยอะก็จะอยู่เช่นอำเภอ เดี๋ยวผมดูนิดนึง อำเภอรัตภูมิอย่างเงี้ยนะอำเภอนาหม่อมเนี้ยยังไม่ตัดสินใจเยอะๆประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้น ฉะนั้นตอนนี้คำถามคือว่าคะแนนไม่ตัดสินใจเนี่ยจะเทไปทางไหน ถ้าเทไปทางใดคนใดคนหนึ่งแบบเทแบบน้ำท่วมเลยนะทีเดียวเลยนะแซงคุณสุพิษแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าไม่เทแบบน้ำท่วมเทแบบน้ำแยกสาย คุณสุพิษยิ้มครับ
อืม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 ถ้าแก้วซ้ายไปแก้วขวาแบบไม่กระชอกเลยนี่นะคุณสุพิษเหนื่อย
เหนื่อย
อืม
แต่ถ้าแยกไปสองแก้ว เรียบร้อยครับคุณสุพิษนั่งเตรียมเปิดไวน์ได้เลย
<laughs> โอ้นะครับอ่ะอันนี้นะที่ก็เดือดสุดในภาคใต้ก็ต้องสงขลาแหละเนาะ ถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ คือดู
นะฮะสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาก็บอกว่าเข้มข้นอยู่เหมือนกันนะ
แล้วก็ แต่ผมว่านะผมว่าคะแนนเนี่ย คะแนนอาจจะไม่รู้ผมในมุมมองผมนะ ผมว่าคะแนนเนี่ย
ครับ
แหมมันพูดยากถ้ามันจะเทต้องเทเยอะ โอกาสวิ่งตามคุณสุพิษก็
อืม
ลำบากเพราะอย่าลืมว่าไอ้ 25% ไอ้ 25% ที่ตัดสินใจมันอาจจะมีหล่นมาสักเปอร์เซ็นต์ 2% แถมให้คุณสุพิษบ้าง ยิ่งต้องวิ่งเหนื่อยใหญ่เลยกว่าจะตามไป
อืม อืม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 นะฮะอันนี้โพลบอกมาคุณศิลปชัยบอกว่าเชียร์นิด้าโพลนะครับเชียร์อาจารย์เรื่อง กรณีทำโพลเรื่องของคาสิโน
ครับผม
อืม
<coughs> ทำเลย
นะฮะ
ทำครับทำอยู่แล้วครับ ก็พอเห็นคือผมจะทำแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วพี่โก้เผอิญผมเห็นว่าประชาชนยังไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
ให้ประชาชนซึมซับในสักระยะหนึ่งก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วกันแล้วค่อยทำเดี๋ยววันนี้เริ่มเก็บแล้วครับวันนี้เริ่มเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจะออก9
อืม อืม
โมงเขาเริ่มเก็บข้อมูลแล้วเนี่ย9 โมงแล้ว